สวัสดีครับ พบกับช่องไก่ชนไทยอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็จะมาอัปเดตลูกไก่นะครับ วัย3ถึง4เดือนนะครับผม ซึ่งพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์เราก็ได้จำหน่ายให้กับ FC ไปเกือบ หมดนะครับผม ตอนนี้ก็มี เหลือเฉพาะลูกไก่นะครับผม ก็สามารถแบ่ง สายพันธุ์ได้ตามลักษณะนะครับ ตอนนี้ก็จะมี ก๋อยง่อน ก๋อยเชิงนะครับ แล้วก็พม่าง่อน มีทั้งพม่าลำวงนะครับ แล้วก็ มี พม่าก๋อยนะครับ การเลี้ยงของเราก็จะใช้ระบบปิดนะครับผม ก็กึ่งปิดกึ่งเปิดนะครับผม ตามสภาพแวดล้อมเลยนะครับ อาหารที่เป็นอาหารหลักนะครับ ก็จะเน้นเป็นข้าวเปลือกเม็ดยาวนะครับผม พอได้ปริมาณที่เยอะกว่าเมล็ดสั้นนะครับ แล้วก็ประหยัดกว่า การใช้งานที่นานกว่า แล้วก็มีอาหารต่างๆนะครับ อาหารเสริมต่างๆนะครับ อาหารเม็ด อาหารบดละเอียด หรือแม้แต่พวกผักต่างๆนะครับ ผลไม้ต่างๆ ก็เลี้ยงปกติทั่วไปเลยนะครับผม ส่วนสายพันธุ์นะครับ เราก็ได้คัดสรรมาอย่างดีนะครับผม จากซุ้มต่างๆนะครับ ซุ้มใหญ่ๆนะครับ สายล่าแชมป์ทั้งนั้นนะครับผม ซึ่งเราก็นำมา modify นะครับ ไขว้สายดูนะครับผม ซึ่งเราก็ คัดแยกด้วยลักษณะ ของสายพันธุ์เลยนะครับ รวมถึงลีลาชั้นเชิงนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ การเอาตัวรอดนะครับ ในสถานการณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไก่กีฬาหรือว่าจะเป็นไก่บ้านๆนะครับผม ก็ต้องมีทักษะการเอาตัวรอดนะครับ สำคัญเลย และลูกไก่ทุกตัวเราต้องมีทักษะตรงนี้นะครับ ถ้างั้นก็ไม่รอดนะครับ เพราะว่ามีภัยคุกคามเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น งูหรือว่าเป็นหมานะครับ และนี่ก็จะเป็น ไก่รุ่นๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ตัวเมียนะครับผม ตัวผู้ค่อนข้างจะน้อยมาก นี่ก็จะเป็นก๋อยง่อนนะครับ สีสันสวยงามเลยนะครับ สีจะออกสีดูๆนะครับ ตัวนี้จะมี2ตัวเท่านั้นนะครับผม ตัวนี้เกิดจาก แม่ น้ำหนักเพียงแค่ 1.6 เท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็พ่อพันธุ์เพียงแค่ 2.5 เท่านั้นครับ แต่โครงสร้างใหญ่มากครับสำหรับลูกไก่2ตัวนี้ครับ ดูลักษณะสวยงามเลยนะครับผม เป็นไก่สีประดูนะครับผม โครงสร้างใหญ่เลย ตามสไตล์ก๋อยง่อนนะครับตัวนี้ และนี่ก็จะเป็น พม่าลำวงนะครับผม ตัวนี้ก็โครงสร้างดีเหมือนกันนะครับตัวนี้ รูปร่างสมส่วนเลย แล้วก็ปราดเปรียวสุดๆนะครับ ตัวนี้ ก็จะดู อันนี้ก็จะมาทดสอบ ไหวพริบเขานะครับผมในบรรยากาศข้างนอก คอกนะครับ เราจะมีการระมัดระวังตลอดเวลานะครับนี่ครับ ลักษณะของไก่พม่ารำวงนะครับ ซึ่ง จากพ่อเขานะครับ แผลก็คมดีนะครับตีแผลวงแดงนะครับผม ลีลาสวยงามเลยนะครับ หลบหลีกวิ่ง สั้นสลับยาวนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลย และตัวนี้ก็จะเป็นไก่ พม่าก๋อยนะครับ ซึ่งก็ เกิดแบบ ไม่ได้ตั้งใจนะครับผมตัวนี้ไม่รู้ว่ามัน ผสมกัน ตอนไหนนะครับ เกิดขึ้นมาเป็นตัวนี้นะครับผม ก็จากดูชั้นเชิงในตอนเด็กนะครับที่เขา แย่งฝูงนะครับ ก็มีลีลาชั้นเชิง พม่าผสมกับก๋อยนะครับตัวนี้ครับมีคราบมีแข้งเปล่า จุดเด่นของไก่ตัวนี้นะครับจะเป็นแข้งกำไลนะครับผมทั้งสองข้างเลย แล้วก็เป็นไก่ที่ปากบอลนะครับ ตอนนี้ก็หัดขันแล้วนะครับแล้วก็เป็นจ่าฝูงด้วยนะครับผม ในคอกรุ่นนี้นะครับก็จะตัวนี้นะครับก็จะเป็นจ่าฝูงเลย